สวัสดีครับวันนี้จ๊อดพาเที่ยวจะพาไปตกชมน้ำตกผาหลวง ที่วนอุทยานน้ำตกผาหลวงนะครับผม ที่มาถึงตรงนี้นะครับ วงเวียนศรีเมืองใหม่ เราก็ขับอ้อมมาโลด อ้อมมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ผมบ่ได้ขี่เร็วนะครับเด้อแค่ผมเร่งคลิปซื่อๆเลยเบิ่งไว นี่นะครับเดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายแยกข้างหน้าครับผม นี่จะมีป้ายบอก ก็เลี้ยวนี่เลย เราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยพี่น้องพอมาฮอดแยกนี้คันเลี้ยวขวาสิไปผาชนะไดนะครับเราก็ตรงเข้าไปนี่เลยนะครับ วิวงามแรงครับผม วิวสองข้างทาง บรรยากาศดีหลายครับ ธรรมชาติสวยงามที่สุดครับ มาฮอดนะครับน้ำ ขนาดแนมแต่นี้ขึ้นไปยังงามครับผม เดี๋ยวผมสิพาเดินเข้าไปหม้อง จุดจอดรถเด้อครับ มื้อนี้พาเดินขึ้นทางจุดจอดรถมอไซค์ครับผม เดินขึ้นมา ประมาณ400เมตรเนาะครับเนาะ หม้องนี้ก็สิใกล้กว่าอีกทางหนึ่ง
ครับน้ำตกผาหลวง
ขึ้นง่ายกว่านำครับ มาฮอดก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เป็นจุด
ปีนี้ผมมารอบที่ 3 แล้วนะครับ
ชมน้ำตกที่สวยนะครับผมร่มรื่นดีผมว่าบรรยากาศเย็นดีครับตรงนี้
ก็ไม่มีเบื่อครับ ถึงจะมาบ่อยแล้วแต่ก็ไม่มีเบื่อ
ฟังเสียงดูครับโอ้งามหลาย เย็นขนาดน้ำบ่หลายปานใดนะครับ คันมันมาถึงช่วงน้ำหลายน้ำตรงนี้สิไหลลงมานำเลย หม้องเรายืนอยู่นี่เนาะ มันก็เป็นอีกมุมโปรดของผมนะครับผม ที่มายามใดผมสิมายืนเบิ่งหม้องนี้ ผมว่ามันสวยดีครับ เป็นจุดที่คนบ่เยอะ เย็นดีที่สุดเลยครับผม
ตรงนี้จะย้อนแสงนะครับ จะไม่เห็นม่านน้ำตก ผมใช้กล้องหน้า ทางเดินมา
นะครับ จุดนี้ก็งามเลยครับนะ เป็นตรงใต้ทางเดิน ก็ได้เห็นม่านน้ำตกเห็นวิวก้อนเมฆสวยๆ แบกกระเป๋า ไป ตั้งแคมป์นำครับผม เย็นขนาดครับ ไป เดี๋ยวผมพาเดินไปชมอีกจุดหนึ่ง จุดหน้าน้ำตก งามครับ บรรยากาศนะครับผมแนมลงไป โอ้ งามเลย เป็นเขียวๆกับก้อนเมฆท้องฟ้างามงามครับผม
ดูอย่างสวยนะครับ
ของสดๆเลยนะครับผม บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์ฟิลหยังทั้งสิ้น งามหลาย ผม พาเดินไปอีกจุดหนึ่งครับผมจุดที่ว่าก่อนสามแยกเนาะ
มุมไหนก็สวยครับ
ที่ซ้ายคันเราเลี้ยวซ้ายขึ้นไปมันสิขึ้น
น้ำตกผาหลวง
จุดชมวิวด้านบนมุมนี้ก็งามครับมันจะเห็น
แต่ผมชอบมุมนี้นะ ยังไงอ่ะมันดูนะ
ลอดปล่องทางเดิน เลียบผาไปแล้วก็เห็นน้ำตกนะครับ จุดนี้ก็สวยเป็นมุมโปรดผมคือกัน
ในกล้องยัง
เวลาผมมา
แค่นี้ครับ ต้องมาดูด้วยตาตัวเองครับ เพราะว่ามันสวยมาก
ไป ชมแล้วเราจะพาขึ้นไปเบิ่ง อยู่ด้านบนครับผม
อยากให้มาสัมผัสครับ
ไปกันโลด นี่ครับอยู่ด้านบน เดินไปอีกประมาณ100 เมตรครับ ก็สิฮอด จากุชิ ผาหลวง นี่นะครับผมสิตั้งเต็นท์หม้องนี้ล่ะหม้องป้ายขาวๆว่าหั้นนี่ล่ะ เอามาถ่ายพร็อพ งามเบิ่งนะครับอยู่จุดชมวิวหน้าผา สวยเลยครับ
ที่เห็นธงชาตินั่นหม้อหินนะครับ
งามขนาด หม้องหั้นแนมไปก็สิเป็น
มองไปจะเป็นหม้อหิน
มุมที่สิเดินไปผาหมอนะครับมีธงชาติอยู่ ไป กางเต็นท์กันครับผม ถ่ายพร็อพปุ๊บปุ่นแล้วว่ามันเสกเอาแล้วครับ กางแล้วก็ถ่าย
ติดตกยืนพอบได้ครับผม ในเวลาลงเล่นน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ฟังเนี่ยน้ำไหลโอ้เย็นฟังเสียง สดชื่นหลายครับ โอ้ยถ่ายเอาอยู่น้ำไหลลงมา อ่างจากกุชิก่อนจะไหลลงหน้าผาครับผม บรรยากาศดีหลาย หาไสบ่ได้อีกแล้ว งามแห้งครับ สุดๆเลย
งามหลายพี่น้องเอ้ย
เห็นพระอาทิตย์ตกนำมุม
เห็นบ่ครับแนมไปไกลๆเห็นธงชาติโดยสีแดง ตรงนั้นเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับงามเหมือนกันครับ เรียกว่าจุดชมวิวหม้อหินผาหลวงครับผม โอ้บรรยากาศ
มุมที่ผมนั่งนี่มันบ่ได้น่ากลัวแบบที่คิดนะครับเด้อ ผมสิบอกเลย มันบ่ได้อยู่ใกล้หน้าผาปานนั้นครับ มันเป็นแค่มุมกล้องซื่อๆ หม้องนี้ก็นั่งชมวิวงามครับผม สวย นั่งลงเล่นน้ำเย็นๆ ครับ น้ำใสแฮงครับ ผมบอกเลย น่าเล่น หม่องนี้เพิ่นเรียกว่าอ่างจากุซซี่ผาหลวงนะครับผม เจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เราได้แช่น้ำเล่น ย่างขึ้นมาเมื่อยๆ ก็ลงมาจุ่มน้ำ เย็นขนาด โดดตามโลดอะ <laughs> ก็ได้เวลาขนของลงครับผม หม่องนี้เขาเอิ้นว่าน้ำตกรากไทรครับ น้ำตกรากไทร <coughs> ไหลลงมา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมแนะนำอยากให้มานะครับผม มันเป็นสถานที่ที่แบบเข้าถึงง่ายนะครับ นี่ เดินขึ้นมาจากด้านบนก็แค่ประมาณ 400 ถึง 600 เมตรครับ มาฮอดก็แวะชมวิวตรงนี้ งามอีหลีเด้อครับผม โอกาสหน้าเดี๋ยวผมพาไปชมหม่องใด ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ที่ช่องจ๊อดพาเที่ยว ขอบคุณครับ